ที่พี่ยารุ่งและพี่ยารวยแล้วก็เคยห่างๆกันเพราะว่าเขาคิดว่าเราหยิ่งแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้หยิ่งนะพี่ยาเป็นคนไม่หยิ่ง
อืม อ๋อ
กูอะไม่หยิ่งหรอก แต่มึงคิดไปเองกูไม่หยิ่ง
ไม่ใช่คนยโสไงเลยไม่
ใช่ คืออะคนคำว่าเพื่อนนะบางทีเราไม่หันหน้าคุยกันน่ะ มันอาจจะคิดกันไปได้แต่ละอย่างอะนะบางทีเรื่องเล็กแค่เนี้ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วเรารู้ดีว่า
ครับ อ้าวอืม ครับ
คนอย่างมันเนี่ยกับอย่างพี่ยาเนี่ย ไม่ได้เห็นแก่เงินใช่ไหม
อืม
มึงจริงๆแล้วมึงไม่ได้คบกับกูเรื่องเงินใช่ไหม
ไม่ครบเลยเรื่องเงินเนี่ย
ใช่ป่ะ เงยลืมลืมเงยเงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าหน่อย
แต่ถ้าไปไหนน่ะอย่าลืมชวนนะ
นะ
ถ้ามึงไปเที่ยวไหนอย่าลืมชวนกูนะ
อ่า แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนพี่ยาน่ะเลี้ยงมันตลอดเลยนะ
อ่า อ่า
จริง
ครับ
เรื่องอย่างเดียว
อันนี้จริงพี่ยาเลี้ยงตลอดแล้วพี่ยาเป็นคนยังไงมึงเล่าให้เขาฟังหน่อยดิโอ้มึงไม่เล่าให้เขาฟังหรอกกูเป็นคนยังไง
เป็นคนใจถึงพึ่งได้
เออ
อืม
เออ
เป็นคนแบบยังไงนะ
ใจถึงพึ่งได้
แล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยไม่เคยเอาเปรียบคนอื่นพี่ยาเป็นคนไม่เอาเปรียบคนอื่น
ไม่เอาเปรียบคนอื่น
ใช่ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น
ครับ
จริง ๆ อันเนี้ยเป็นเรื่องมึงพูดดิโง่
เฮ้ยผมพูดอยู่คนเดียวเนาะ
มึงเป็นคนอะไรไม่พูด
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับก็เป็นความอะไรว่าเป็นเป็นมิตรภาพ
ขอบคุณครับ
เป็น
กัน
ใช่
เพื่อน
ตั้งแต่เราความลำบากมาด้วยกัน
โอ้ยตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเนาะ
ครับลำบากมาด้วยกัน
ตั้งแต่น้ำก่อนน้ำท่วมอีกก่อนน้ำท่วมคลองสาม
เออ
อืม
นะยังพามันมาดูบ้านเลย
ใช่น้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมเนี่ย
คือคำว่าเพื่อนน่ะอย่าเอาเงินมาขวาง มันไม่เกี่ยวกัน
อืม
เรื่องเงินไม่เกี่ยว
มึงพากูไปดูบ้านหน่อยได้ไหม
คือตัดเงินไปก่อน
อืม
อืมน้ำก็ท่วมลงไปคนเดียวมอเตอร์เวย์ไป
แต่ว่าเวลาเรามีอะไรมันจะช่วย
อืม
support เราตลอด
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเงิน
รีดสามตัว
support เราใช่ไหมแต่ว่าเขาอ่ะน้ำใจเขาเยอะ
แต่พาไปได้
อืมพาเอาเอาตัวไปช่วยได้เอาแรงไป
พาไปได้
ใช้ให้ไปไหนมันพาไปหมด
ช่วยได้
อืมพาไปนู่นนี่นั่นมันพาไปหมด
อืม ครับ
คือถามว่าเขาเป็นคนดีไหมเป็นคนดีคนหนึ่งที่พี่ยาคบมานะเขาเป็นคนดีนะก็คือถามว่ารักไหมกับเพื่อนคนนี้รัก
ครับ
รักถึงให้มาขายที่โรงงาน
ครับ
อืมคือรักมึงอ่ะ
อืมกู้ว่ารักมึง
อืม
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บอกว่าอย่าขายแพง ถ้าขายแพงแล้วมันขายไม่ดี เนี่ย บอกมันวันแรกโอ้โหขายแพงมาก ขายแพงแล้วมันไม่รวยหรอก นี่ดูดิปลาปลาดุกเนี่ยก็สวยนะเนี่ยสวยนะนี่
เนี่ยน้ำมากินกับน้ำพริกพี่ยาเนี่ยแจ่วเลย
ใช่สุดยอดเลยนะโอ้ขายดีปลาสลิดเหลือตัวเดียวแล้ว
เหลือตัวเดียว
ขายดีเนาะ
ยาจ๋าถ่ายรูปหน่อย
ยาสวยลูก
ยาขอรูปหนึ่ง
นี่คนนี้ได้ถ่ายไปบ้างยัง
ยาผมจะมามาซื้อ
น้องตันแม่ค้าขายปลาทูค่ะปลาทูหมดแล้ว
จะมาซื้อน้ำพริกไปขายครับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ.